สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ มื้อนี้เดินทางไกล 238 กิโลจากมหาสารคามครับ ก่อนหน้านั้นเราเล่นอยู่ สกลนครอำเภอพนานิคม 460 โล นะครับ ขี่มาได้ครึ่งทางก็นอนพักผ่อน ไกลเหลือเกินนะครับ มื้อนี้ก็ออกจากเที่ยง มาฮอดพี่บ่าย 3เกือบครึ่ง นะครับ โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม 2โรงเรียนนี่มีสองอันบ่1กับ2โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม2นะครับ ตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ไกลพอสมควรพี่น้องครับ แต่ว่าก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ นี่ครับ เยี่ย
เอ้ยพลังซ้ำแสง ไปใจคน เขาอยู่ใส่
23 เมษายน นี่ณโรงเรียนบ้านหนองไม้งาม2บัตร120ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลี้ยงสร้างโดมหลังคาโรงพยาบาลโรงเรียน บอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดน สร้างโดมสร้างหลังคาโดมโรงเรียนจัดงานการกุศลขึ้นครับ บัตร120นะครับพบกับทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพงครับขี่รถมาก็เห็นห้อยฝนตกอยู่ มีห้อยฝนนะครับ
บางทีมาหอนงานกาแฟบนดินรถอ่ะ
ตอนนี้ก็ เปลืองกาแฟมากๆนะครับเพราะว่า ข้อยกินผู้เดียว บ่กินบ่ได้หรอกเพราะมัน นั่งรถเวลานานๆนานๆมันก็ต้องกินอะไรบ้าง มันสิได้แบบว่า เวลามันจะได้เดินเร็วๆนะเราสิได้มาฮอดงานเร็วๆ นี่ร้านอะไรร้านขาย ของ บ้านเพิ่นก็เป็นสีเงียบๆอยู่เดะ น่าจะเป็นงาน ที่ บ่คณะครูกับผู้จัดจัดขึ้นนะครับ เพราะไม่รู้เลยก็มาเดาเอาหน้างานคือกัน ครับโอ้ยทางบ้านเพิ่นเนาะ เสาเหล็กก็สวย ก็สูง
บ้านเราไม่งาม
บ้านหนองไม้งาม ตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกวด
บ้านกวด
จังหวัดบุรีรัมย์ มาเด้อพี่น้องอำเภอบ้านกวดนะครับบุรีรัมย์มาฮอดหม้องนี้เราก็สิเห็นไฟแล้วเด้บัด เพิ่นบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย ว่าซั่นว่า ให้เลี้ยวซ้าย เอา ปึ๊บ เราก็จะเห็นเสาไฟนะฮะ แดดก็เริ่มอ่อนลงแล้วล่ะพี่น้อง นะครับ ตอนเรามาคือแดดร้อนมาก ผ่อนแอร์บ่ได้เลย ต้องเปิดเต็มที่ อากาศค่อนข้างร้อนแรงอีหลีครับ อ้าว โอ้ บ้านผู้ใดคืองามแท้ สวยมาก เหมือนจักล้านเนาะ
นั่งไงโผดให้ขันกดเงิน
เราก็ทำตามงบตามมานี่เนาะ หลายคนก็สิว่าเดี๋ยวงบบานปลาย บ่บานปลายครับ บ่ได้ตั้งงบไว้ เรามีเงิน สมมุติเรามีเงิน100,000เราก็สร้าง100,000หมดแค่ไหนก็จบแค่นั้น จบ เรามีรอบใหม่เราก็สร้างรอบใหม่ เออ แม่น
ประมาณ10 ปีพุ่นละพี่น้องจะได้ขึ้นเฮือน
แม่น มันจะจักปีกะ โอ้ จะสร้างมันเถาะ นี่ครับ มาฮอดแล้ว นี่คือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลีกเด้อหำเด้อ ลูกเต้าผู้ใดนี่ ขี่รถมองหน้ามองหลังเหยียบดังแปะมากคือลูกฉันเป็นคนดี
ว่า ผมสีแดงซะด้วย
สรุปแล้วก็โยนความผิดให้เรา ว่าเราบ่เบิ่งเด็กน้อยสิว่าอีกล่ะ
บ่เบิ่งอีหลีนั่นล่ะ
เออ ดอกไม้งามสองครับ เอาสูนแม่นบ่นี่ เข้าทางนี้อยู่บ่ เข้านี่ล่ะ นี่ครับ โอ้ ร้านค้าหลายมากเลย ร้านค้าเยอะมาก ร้านค้าหลายพะนะ
เรื่องอะไรเนี่ยเทียนเหรอ
ใช่
ไม่ใช่
บักมีหรือเปล่า มามีอ่ะ
อะไรไม่รู้เหลืองๆ
นี่เพิ่นสิสร้างหม้องนี้ล่ะ อันโดมอิหยังเพิ่นว่า
หลังคาโดม
เออ โอ้ มาฮอดจอดถึงครับ อันนี้รถ อันเพิ่นกำลังสิเอาน้ำรถน้ำแข็งออก วันนี้ก็
โอ้ย
มาม่วนมาซื่นนำกันพี่น้อง โอ้เลี้ยวได้บ่ โอ้โอ้โอ้ต่ำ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 โอ้โอ้โอ้
พี่น้องเขามาปูสาดแล้วเด้หลายแล้ว
โอ้ต่ำต่ำต่ำ วันนี้คือสุดยอดมากครับ ทีมงานเราก็มาพักแรมอยู่ตรงนี้
เรียกไปจัง
เฮ็ด หมุนเข้าไปเลย เฮ็ดเฮ็ดนั่นล่ะสุดยอดมาก โอ้
เขานอนแล้วนอนไปเลย
ทีมงานเรากะ ตั้งฮานแล้วนะครับวันนี้ตั้งฮานแล้วกับทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพง ทางนี้ไปได้ไหมอะ ข้อยบ่รู้ว่าทางหลังฮ้านไปทางใด ไปทางนี้ได้บ่ ห้ามก่อความวุ่นวาย เดี๋ยวเพิ่นเอาน้ำแข็งลงซะก่อน ประมาณ20 ล้านนี่แหละ
อยากกินหมกเขียดหน่อยใส่อันนั้น เฮ็ดบัวเสียบบ่
โมเขียดน้อย โมเขียดน้อย ทาบทามโอมแห่งามงอน โอ้อดซอนเนี่ย เจ้าสมควรเอารถออกตะลุนแล้วเลยยาย ไปได้บ่นี่ ตอนนี้เราติดแงกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เฮ้ย ไปเลยไปเลยโอ้ไปเลย ไปใช่ล่ะ ไปเลยไปเลย หลีกไปไงหลีก หลีก เจ้าน่ะหลีก หลีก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  เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับมาฮอดหลังงานแล้วล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ สวัสดีครับผม